ฮัลโหลสำหรับ เกมนะครับ เกม
เล่นยากเลย
วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Kamen Rider กันนะครับ ภาพมันจะหมุนนะครับ แล้วผมก็มีเกมวันพีซดราก้อนบอลแซ อะไรก็ไม่รู้นะครับดราก้อนบอลแซ นะครับ Kamen Rider ผมก็จะแจก ริคชั่นนะครับ ไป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 
สั่นเลย
ริคชั่นนะครับผม เป็นธรรมชาติ
กดโย
มากันแล้วนะครับ
เดี๋ยว
ไปเลยไปเลยไปเลย
ครับ
ไม่รีรอแล้วครับ จะเล่นให้ดูหนึ่งคู่นะครับ แล้วผมก็จะโหลดเกมมานะครับ ผมบันทึกเกมไว้ ถ้าจะบันทึกก็กดบันทึกเลยนะครับ
ไม่ใส่ครับ นี่ครับ ยังไม่ใส่โอครับ ไม่ใส่
ก็มากันแล้ว
เลื่อนมาข้างล่าง
จึง
กด X ครับ เลื่อนลงมาครับ เลยเลือกเอาตัวไหนครับ
เป็นห้องคุณ
ด่างล่างนั่น
อ้าวอุ้ย
ยังไง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ให้เอาสองเลย
ยังไง
เอาสอง
อุ้ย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 
ดูมานี่
เนี่ย
กด X
ยังไง
แล้วกดหยัง เอาเลือกตัวลายมันจังเห็นไร
โอ้ยเล่นใหม่นะครับ
แต่มันบูดพันสอง
แต่มันเป็นตัวหมีเหลืองๆเลย้
โอ้ โอ้ โอ
สองยัง
ให้เลื่อนมาอีกตัวลายเนี่ย
โอ้สี่ตัว
เอาอันนี้ สีเอาตัวไหนสีเขียวตัวไหน
สอง สอง
ลงมา
อันนี้
ไอ้ต้น
มานะครับปาก
เห็นชื่อสันเป็นบ่
ไม่เป็น
เดี๋ยวให้โอเค
กด X ครับ
ผมจะเป็น
เลือกด่านครับ
ดับเบิลนะครับ
ด่านไหนครับ ผมก็จะเอาไปครับด่านไหนครับ
โค้ด
ด่านนี้ผมไม่เคยเล่นครับ
เนี่ยเอา
ไปเขา ตัวนี้ไปเลย
ก็เลื่อนไหนดิ
เอ้ย ให้เขาตัวนั้นก่อนตัวไอ้กอริลลา
เนี่ยมันเป็นตรงนี้มันดู
ไปกันเลยนะครับ
บิจิตาได้ยังวะที่เป็นยังไง บิจิจูมันต้องเป็นตัวไอ้ตื่นเหรอ
ปั๊บ ปั๊บ
ไม่เล่นอะไรนะ
ว้าย
โอ้เล่นยากเลย
บอก
เออ
อาย เอ้ยผมแพ้ไปดิอ่ะ ชาร์จนะครับชาร์จ ใช้ท่าไม้ตายนะครับ ใช้ตัว D กับตัว X ควบกันนะครับ อย่างนี้ครับ
เนาะ
มันทำไมไม่ติดอ่ะ
มันต้อง เรียนก็ไม่เดือดีเกลือ
บ่ น่ะ
อืม
คอมเมนต์ได้เด้อ
ปืด
อืม
นะครับ
ใส่ป่ะอะไรวะ โอดินะ มันบอกว่า
โอ้ยผมจะแพ้ไปดีผมจะแพ้ไปดี
เออ
มันต้องมาเตรง
ผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับ
ว่าไอ้ยะได้
ถ้าเราไปหาแม่หิวอาหาร
อันนี้ก็ไม่เป็นไร
มันต้องมาแดง
หิวน้ำแม่ก็แบบหิวน้ำเนี่ย
เออ
ใส่บัว ครับไม่เลยเด้อสูบาสูใดไม่ที่ลงฝน แหลกไป
นะไปแล้วไปแล้ว
นั่นว่าอันนี้นะ
เออ
19 18 17 16
มันบอกว่าอันนี้มัน
เออ
นะเออ
ผมเรียกดึกเขาเรียวนะครับชนะไปแล้ว
ลงแบบ จังเลย
KO
โอโตลา
มีแข่งรอบสองนะครับ
ดับเบิลตัวเดินอาจารย์ตัวอย่างเพชร
ถ้ามาจบ หมดเวลา ผมก็ไม่เป็นไรนะครับผมจะรีบตีอย่างรวดเร็วนะครับ
เอ้าโอ้ยตันเลย
เอา
เออไอ้แบบจองดีเขต ใส่อันตัวที่สองเลยแบบ
ตึม ผมต้องชนะผมต้องชนะผมต้องชนะ
โอ้ยคิด
ใช่ยังวะ
แล้วผมก็จะแจกเอสเซียโปร2ด้วยนะครับถ้าอยากได้ที่คลิปของผม ไปปรับแต่งเอานะครับ
เป็นสี่
มานะครับไป ไฟหรือจะไฟหรือจะไฟเราใช้ธรรมตาย แพ้แน่ๆเลย เร็วๆดี เอ้ย ตุ้ม เปิดเสียงนะครับเสียงมันสะดุด ตึ้ง ชนะแล้วต้องชนะ นิดเดียวอีกนิดเดียว เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม
ตัวกับตัวนี้อะ
UVN แค่นี้แหละ ตุ๊ดๆบ๊ายบายฮัลโหล
เล่นด้วย พี่ทางไปดิ